การฉีดพ่น PU โฟมหุ้มท่อ นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำ ท่อ ระบาย น้ำเสียนะครับหรือจะเป็นท่อน้ำมัน ท่อต่างๆนะครับเพื่อป้องกัน อุณหภูมิและก็ป้องกัน เสียงน้ำที่ไหล อยู่ตลอดเวลา อย่างที่ภาพที่ท่านเห็นนั้นเป็นโรงแรมซึ่งเป็นห้องสูตรนะครับซึ่งป้องกันเสียงน้ำ ไหลจากท่อนะครับ ในความหนาที่2นิ้วถึง4นิ้วนะครับก็จะป้องกันเสียงน้ำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ และนอกจากนั้นยังกันรั่วกันซึมในอนาคตระยะยาวได้อย่างตลอดอายุการใช้งานนะครับระบบท่อกับ PU โฟมฉนวนกันเสียงกันร้อนกันรั่วที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ ติดต่อสอบถามคุณพิเชษฐ 085 082 4713 ได้ทุกเวลาครับ